ครับพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กหม้อหนึ่งครับ กินแกงผักขี้เหล็กนำกันครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังมื้อแลง ตอนนี้ก็กำลังดังไฟ กำลังสิดังไฟ ต้มไว้เนาะครับนี่ ลาวไปได้แกงผักขี้เหล็ก เก็บผักขี้เหล็กมาแกง โอ้ย บรรยากาศหม่องอยู่หม่องเซาลาวก็บรรยากาศดีครับ ข้างคลองน้ำ จุดไฟแล้วครับ ตอนนี้จุดไฟแล้วครับ แกงผักขี้เหล็กนี่แหละครับ หม้อหนึ่งครับ เบิ่ง มีแต่ยอดงามๆ อ่อนๆ อูรัวครับ